ปาไปเลาะ EP แรกในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปชมประติมากรรมการแกะสลักหิน บนหน้าผาที่วัดห้วยผาเกี๋ยง หรือวัดผาธรรมนิมิตร และพาไปตามหาบ่อสิบสอง พาชมธรรมชาติที่สวยงาม ท่ามกลางสายฝน บนผาหัวเรือ ที่ป่านันทนาการบ่อสิบสอง
เหมือนจะถึงแล้วนะครับ โอ้ยเหี้ย ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะตรงไปอีก น่าจะตรงไปอีกเหรอ เอาละกู เนี่ยอ๋อมันบอกตรงไปตรงไป มันบอกตรงไป 5 กิโลไอ้หาย5 กิโลครับพี่น้อง
วัดห้วยผาเกี๋ยง หรือวัดผาธรรมนิมิตร ตั้งอยู่ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ตั้งอยู่บนเขาที่มีแต่หิน เป็นแนวเขตเมืองโบราณเก่าแก่ของจังหวัดพะเยา ภายในวัดมีงานประติมากรรมพระพุทธรูปแกะสลักนูนสูงปางต่างๆ โดยแกะสลักไว้บนหินทรายอย่างวิจิตรสวยงาม
ตอนนี้ ทุกคนอยู่ในรายการปาไปเลาะนะครับ ปาไปเลาะเป็นรายการ ที่ จะพาทุกคนไป ที่กินที่เที่ยวที่เล่นที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักอันนี้ก็จะเป็น คอนเซปต์รายการเรา วันนี้ก็ พามาที่วัดห้วยผาเกี๋ยง หรือวัดธรรมนิมิตรวัดห้วยผาเกี๋ยง ก็จุดเด่นก็จะเป็นการแกะสลักหน้าผาเนาะ เป็น พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับอย่างเช่นนี่ อันนี้ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปางอุ้มบาท นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อดีกว่า มีหลายปางนะครับ นี่นะครับ นี่จุดเด่นเลย เดินก็ระมัดระวังด้วยนะครับทาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับก็จะเป็นทางป่า มีเอกลักษณ์ดีครับวัดนี้ สวยครับก็ จะเป็นทางเดินป่า ระยะทางก็ประมาณ ไม่ถึงโลมั้ง ครับก็ เดินได้เรื่อยๆครับไม่เบื่อครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นป่า ส่วนฝั่ง ซ้ายก็จะเป็นหน้าผาแบบเนี้ย นี่นะครับเราก็เดินชม การแกะสลักของวัดแห่งนี้ได้ นะครับสวยสวย อ้าว สุดทางเดินแล้วครับนะครับตอนนี้ก็มีอุปสรรคกับทีมงานนะครับ ทีมงานเรา เอ้ยมีต้นไม้บังนิดนึงนะครับก็ อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมอันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม อ๋อมีบันไดขึ้นนี่ โอเค พาไปเลาะ พาไปเรื่อยๆครับไม่มีสาระ มีสาระอยู่นิดหนึ่งมั้ง <laughs> โอ้โห คิดว่ามีสาระอยู่นะครับเฮ้ย โอ้โห โคตรเหนื่อย โอ้โหทางเนี่ย อันนี้สมมติว่าถ้ามานี่จะมีการบริการจะได้บ้างครับ
เนี่ยฮะ จักรยาน10 บาท ฮะ
แม่นแล้วพี่ก็
อ๋อจักรยาน
เจอ <laughs> คนละทีมว่าแม่
อันนี้จักรยาน
อันนี้จักรยานยนต์ <laughs> อันนี้คือ
ถ้าจักรยานยนต์
อันอย่างนะครับป่านันทนาการ
ป่านันการบ่อ12ของกรมป่าไม้นะครับ
ป่านันทนาการนี่เป็นอันอย่างครับ
คือคล้ายๆแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อ
ฮะ
จะบ่เหมือนอุทยานเลยครับ
อุทยานคนละอย่างครับ
คนละอย่างตีบ่อ12นี่จะมีจุดเด่นอย่างพ้องครับ
ครับ จุดเด่นคือผาหัวเรือครับ
ผาหัวเรือ
มันจะเป็นคล้ายๆฟูจิฟ้าของเชียงรายเนาะ
อ๋อครับ
ครับแล้วก็มีบ่อ มีแอ่งหิน
ครับ
ตรงนี้ครับเขาสัญลักษณ์ของบ่อ12จะมี12บ่อ
อ๋อแล้วแอ่งหินนี่เกิดขึ้นมาจะได้
เกิดจากธรรมชาติครับ
ระยะทางจากด่านนี่ถึงปุ่นนี่ประมาณ
ถึงที่นั่งพระราชาประมาณ3 กิโล
3 กิโล
ครับ
<laughs> โอเค ไกลอยู่นะ
<laughs> แต่ถนนนี่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้น
อ๋อ จะจอดได้ถึงไหนถึงปุ่นแล้วครับ
ถึงสุด ที่นั่งพระราชาเลยครับ
อ๋อมอไซค์ขึ้นสุดเลยครับ
ครับเพราะตอนนี้เขากำลังโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวอยู่เนาะ แต่อีกน้อยเนี่ยจะคือเอามอเตอร์ไซค์และรถยนต์ไว้ข้างล่างจะให้นักท่องเที่ยวเดิน
อ๋อ อ๋อ ครับ
ชม
ก็คือตอนนี้ขี่ได้ขึ้นไปสุดเลยอ๋อโอเค
ครับ
พี่ก็สบายครับ
ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติ ชอบป่าชอบเขานะครับ
ครับ
มาแวะชม ท่องเที่ยวป่านันทนาการบ่อ12ของจังหวัดพะเยาครับ ประจำจังหวัดนะครับ ระยะทางก็มาไกลจากตัวเมืองครับประมาณ 2 กิโลเมตร
อือฮึ
จากในตัวเมืองพะเยามาถึง บ่อ12 ครับ
ครับ ก็บ่ไกลเนาะก็แล้วก็เดินทางง่ายด้วยนะครับ
ครับ
เนาะ ผมมาแต่ก่อนยังบ่มีคอนกรีตเลยอันนี้คอนกรีตสุดทาง
ท่านฮะ เพิ่งสร้างเสร็จพฤษภานะครับ ประมาณเดือนพฤษภาที่ผ่านมา
อืม โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวขอตัวไปเอากันนะครับ
ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้เราจะไป ดูบ่อ12กันนะครับ ใช่ใช่ ก็พี่เขาบอกบ่อ12อยู่หลังนี่ บ่อ12 <laughs> เมื่อกี้มึงนับตรงไหนนะ
นับทางเข้ามา มีเท่าไหร่นะโช มีห้า
เอาบ่อน้ำเหรอ
ก็ได้ว่านับตั้งแต่ตรงนั้นมา
มึงนับบ่อน้ำ บ่อน้ำข้างหน้า ไม่นี่ไงเนี่ยบ่อหนึ่ง เดี๋ยวลองนับนะ อันนี้บ่อที่หนึ่งนะครับบ่อที่หนึ่ง อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันหนึ่ง <laughs> พูดเลยนะ
ขอโทษค่ะ
อันนั้นบ่อที่หนึ่งอันนี้บ่อที่สองนะบ่อที่สองอยู่นี่บ่อที่สองอยู่นี่
อันนี้บทที่สาม
อันนี้บ่อที่สาม
ใช่ไหม
ใช่ใช่มีนี่ นี่ไงมีอันนี้คือบ่อที่สาม
อ๋อ
ที่สาม อันนี้บ่อที่สี่ บ่อที่สี่ไม่มีน้ำ
นี่
บ่อที่ห้า หก ครับหก
อันนี้ก็บอกเหรอ
บ่อ อันนี้เจ็ดนี่อันนี้ก็บ่อนะ
นี่
7 8
เก้า
9 10 11
ไหน12
เอา ตอนนี้นะครับภารกิจ เร่งด่วน ตามหาบ่อ12เพราะว่าตอนนี้นับมีแค่11บ่อ อันนี้12เหรอ อันนี้มันนับเป็นรวมบ่อเดียวกันหรือเปล่า <laughs> โอเค mission complete ละ ได้12บ่อ ก็คือบ่อ12นะครับก็คือบ่อเกิดจากหินทรายขาวนะครับคาดว่าเป็นหิน ยุคครีเทเชียส โอ้โห 1,000 โอ้โห 14,565 ล้านปีนะครับ ก็ เป็นชั้นหินบาง <laughs> ชั้นหินบางชั้นเฉียงระดับนะครับที่แสดงว่าหินทราย นี้เกิดจากการพัฒนาของแม่น้ำโบราณ บ่อบนหินทรายจำนวน 12 บ่อทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับโดยมีจุดที่ปากบ่อจะมีรอยลับคมมีด หอกดาบของไพร่พลสมัยโบราณ แล้วก็ในบริเวณบ่อ 12 นะครับหลุมขนาดเล็ก บนหินทราย จึงขนาดใหญ่มากขึ้นโดยลักษณะหลุมจะโค้งมนและมีขนาดกว้างกว่าปากหลุมจำนวน 12 บ่อที่มีชื่อว่า
เป็นที่มาของชื่อบ่อ12 นี่ไง
ใช่เป็น
อันนี้รอย
อ๋ออันนี้เหรอ รอยลับ อ๋อ นี่ มันจะเฉียง นี่มีความรู้ หาเอาหน้างาน
มีสาระไงเห็นไหมคะ
มีสาระ ก็ น่าตื่นเต้นมากเลยครับ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
ซิ่งมากครับ
<laughs> บ่อน้ำมี 12 บ่อนะครับ ก็มีชื่อว่าบ่อ 12ก็โอเคอยู่ ก็มาชิวๆเล่นๆได้อ๋อนี่ไงนี่รอยรับมีด
อันนี้ไม่มี
เอ้ย
อ๋อมีนิดหน่อย
มีนิดหน่อย
ไม่มีรอยน้ำไหลด้วย
นี่แหละ มันบ่อ 12โอเค ไปเดี๋ยวไปขึ้นผาหัวเรือกันต่อดีกว่า ไปไม่บ่อนี้เป็น introvert
ที่ไหนกูก็ดำได้
บ่นี่บ่เข้าไรคุณ
ไม่เดี๋ยวเน็กมึงไปทำหน้าหอมึงดิ
เออมึงไม่บอกกูล่ะ12บอกจิ๊บจิ๊บจิ๊บหาย กูขุดให้ก็ได้
<laughs> บ่อที่คุณคิดคือยังไงครับ
คือเป็นบ่อที่กว้างครับแล้วแบบ Amazing แบบบ่อลึกๆคือ ในหัวกับความเป็นจริงมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ดีครับ
มาให้รู้มาให้รู้มาให้รู้ เดี๋ยวลงไปดูผาหัวเรือกันดีกว่า โหโหโห โอเค โอเค นี่ไง ผาหัวเรือ ถึงแล้วผาหัวเรือ โอ้ โห วิวดีมาก วิวดีมาก นี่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 เนี่ย ตรงนั้นมันกวานนี่หว่า โคตรดีโคตรดี แบบหน้าฝนแบบ เนี่ยเห็น ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่ามันเป็นไอหมอกจางๆเนี่ย โคตรดี โคตรแจ่มอะ ไว้เดี๋ยวถ่ายรูปสักแชะสองแชะดีกว่า อันนี้คืออะไรนะที่นั่งพระราชา นี่ นะครับเดี๋ยวผมมาเล่า เกี่ยวกับที่นั่งพระราชาให้ฟังนะครับที่นั่งพระราชานะครับก็จะเป็น หินรูปทรงคล้ายที่นั่งขนาดใหญ่สามารถนั่งได้ 3-5 คนคาดว่าเป็นที่บัญชาการกองทัพของไพร่พลสมัยพ่อขุนเจียงธรรมาธิราช นี่นะครับก็ใหญ่จริงๆแหละดูขนาดมันดิโอ้ โคตรใหญ่ ผาเงิบนี่จะเป็นหินที่มีความสวยลวดลายแปลกตาเงิบในภาษาเหนือ มีความหมายว่ายื่นง้ำออกมาดังนั้นผาเงิบจึงหมายถึงหินผาที่สูง ง้ำออกมาเป็นที่สามารถหลบฝนได้อ่ะดูว่าจะหลบฝนได้จริงหรือเปล่า หลบฝนได้เว้ย หลายคนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่จำ นี่ก็คือเป็นลักษณะของผาเงิบ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูผาแต้ม ผาแต้มอยู่ด้านบน ผาแต้ม โห โคตรเหนื่อย อันไหนคือผาแต้ม ผาแต้มอยู่ตรงไหน นี่เหรอผาแต้ม คือตอนนี้ หาผาแต้มไม่เจอ ผาแต้มอยู่ไหน อันนี้เหรอ ไม่ใช่ ผาแต้มอยู่ไหนวะ ก็ป่าก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เมื่อกี้เห็นเห็ดด้วยเนี่ย เห็ด นี่คือผาแต้ม แต้มยังไง แต้มยังไงสิ แต้มจะได้ปะ ด้านล่างนี่เหรอ คือมันแต้มยังไงอะแต้มยังไงทุกคน อันนี้เหรอ แต้มไงวะ วันนี้ คือยังไง เอ้ยไม่เป็นไร ใครมาแล้วก็ฝาก ดูด้วยนะครับว่า ผาแต้มมันแต้มยังไง ตอนนี้ หาผาแต้มไม่เจอ กูหาผาแต้มไม่เจอ มันแต้มยังไง ฮะ อันนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ ไม่รู้ไม่มีบอกอ่ะ นี่อันนี้หรือเปล่าแต้มนี่หรือเปล่า เนี่ย <laughs> นี่หรือเปล่าผาแต้มเนี่ย เป็นไปได้ไหม
มาคาดหวังให้อลังการ แค่หลุม สอง
<laughs> ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง มันมีข้างหน้าวะ นะผาแต้มนี่แหละนี่กูคิดว่าน่าจะตรงนี้แหละ ผาแต้ม ในความคิดปึ้ง ความเป็นจริงไป <laughs> ผาแต้ม
บอกในคลิปแล้วนะสำหรับคนที่ว่างจริงๆวันเนี้ย
<laughs> ผาแต้มก็นี่ไงแต้ม
นั่นน่ะมีรูปอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โห
สรุปแม่งว่างกว่าเดิม <laughs> มาเยี่ยมเลย
อะไรเนี่ย
เห็นยัง ฝั่งนู้นน่ะริมสุดเลย คมสุดหัวเรือนี่แหละ
อะไรวะ โอ้ช่างมันเถอะไป
เนี่ย
เรามาวันนี้ mission complete ทุกอย่าง
Yes
ตั้งแต่บ่อ12ในความคิดเราคือยังไง
บ่อแบบ
บ่อใหญ่
บ่อใหญ่
บ่อใหญ่ๆ feel วิว 3,000 โบกอะไรเงี้ย
feel แบบ feel แบบตกปลาได้อะ
อันนี้ ก็ตามที่เห็นก็มี12บ่อจริงมันก็ไม่ผิดนะ
เป็นบ่อธรรมชาติไง
สองหลุม
ก็ลองมาเที่ยวดู คือ มาเที่ยวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรมาเที่ยวมันไม่ต้องซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
ปล่อยจอย
ปล่อยจอยก็คือมาเที่ยวมาผ่อนคลาย เลาะไปเรื่อย
แต่ก็
เลาะไปเรื่อยมันไปเรื่อยๆอ่ะ
แต่แนะนำก็คือผาหัวเรือ
แต่
อันนั้นคุ้มสุดละ
ผาหัวเรือสวย แบบมันเห็นวิวด้านล่าง
ใช่
มันเห็นวิวกวานด้วยนะกวานพะเยาแต่ว่าในกล้องไม่น่าเห็น
มันไกล
มันไกลแต่ว่าถ้าอยากให้ทุกคนลองมาดูกับตา
มาหน้าฝนหรือหน้าหนาวก็ได้นะถ้าจะสวย
ใช่ หน้าฝนก็จะได้ป่าเขียวหน้าหนาวก็จะได้แบบอากาศ
หมอก
ทะเลหมอกที่จริงมันจะมีทะเลหมอกด้วย
ใช่ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็จะมีทะเลหมอกที่นั่นแล้ว
ใช่ เดี๋ยว แปะรูปให้ แปะรูปให้
บ่อ
<laughs> บ่อของพวกมึงเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ที่เพื่อนนับเมื่อกี้ก็คืออันนี้ห้าบ่อ
ที่เพื่อนนำเมื่อกี้ โอ้โห ไปกลับหาข้าวกิน อันนี้เป็น
น้ำยากะทิครับ
น้ำยา
มีป่ามีกะทิ ก็มีตีนไก่
อ๋อนี่ตีนไก่แล้วครับ
ตีนไก่เพิ่มได้ทุกเมนูครับเมนูละ 10 บาท
กินไก่ใส่ได้ทุกเมนู
นี่พิเศษ
ครับ
พิเศษไม่เพิ่มตีนไก่
เหมาะ อันนี้ถ้วยขายถ้วยจะได้ครับ
อันนี้30 บาทครับผม
30โอ้ถูกเนาะ
30 บาท พิเศษ40เพิ่มตีนไก่50
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับ
<laughs>
มาครับ ลุยครับ
หมอฟังต้องบินเลย
มันติดตาม
อืม
รีวิวหน่อยครับ อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่น้ำเงี้ยว
สุดยอดครับ
ทางนี้น้ำยา
กะทิ
กะทิ
ไปกินอะไรไหม
แม่อันนี้ปกติพิเศษนี่ ไอปกติเลยมั้งก็
ใช่ค่ะ
ฮือจะอีกกูคนเลยมั้งครับ
ทุกคน
โอ้โหสุดยอด อิ่ม นะคือ
ทุกคน
แล้วก็ฝากติดตามเพจพวกเราด้วยชื่อเพจว่า
บ้านบ้าน
บ้านบ้านฮะ เป็นเพจบ้านบ้านภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ใช่ถ้าเพจ Facebook ก็จะเป็นบ้านบ้านภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแต่ว่า IG กับ TikTok ก็จะเป็นบ้านบ้าน Official underscore
แจ่ม ติดตามด้วย มีหลายอย่างหลายรายการโอ้โห เกี่ยวกับ จังหวัดพะเยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง คือแจ่มแค่นี้
เนี่ยแต่แบบกำลังคิดอยู่ว่า หรือเราลงสื่อเปิงใจวะ
เอาเราติดตาม ก็ลงที่ไหนนะ พูดเปิงใจอีกรอบ
<laughs>
คลิปนี้ออนที่ไหน
ชื่อเปิง
เปิงใจ
เปิงอกเปิงใจ
เปิงอกเปิงใจ
อืม
ใช่
เปิงอกเปิงใจทั้ง Facebook
อืม
TikTok แล้วก็ Instagram
อืม
อืม แล้วก็เดี๋ยวให้ไปขึ้น ชื่อ
อืม
ที
ลำบากกูอีกแล้ว
<laughs>
ก็เราติดตามดู มีหลายรายการไม่ว่าจะเป็น รายการกินเนาะกินหลักๆเลยไม่ใช่กินแบบพวกเรา
ใช่
<laughs> ชื่อรายการว่าอะไรนะ สำรับ
สำรับบ้านเรา
สำรับบ้านเฮาเราติดตามด้วยตอนนี้เพื่อนมันกำลังไปถ่ายกันอยู่
ใช่ไหมสำรับเนาะ
ใช่ไหม ใช่สำรับ
สำรับสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็ยังมีสาระอะไรต่างๆมีไลฟ์สดอะไรด้วยแล้วก็รับถ่ายงาน production ด้วย
ใช่
ถ่ายงานไลฟ์สดทำ content ได้หมดจ้างมาได้ อยากทำงาน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ อะไรนะปาไปเลาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ ลาท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย